ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีอยู่คืนหนึ่งในช่วงงานฤดูหนาว กำลังจะมีหมอลำคณะโปรดของผมมาเล่นในตัวจังหวัด วันนั้นผมชวนเพื่อนๆไปนับสิบคนไปดูด้วยกัน แต่ทุกคนไม่มีใครว่างไปด้วยเลยสักคนเดียว ทำให้ผมต้องฉายเดี่ยวออกไปเซิ้งคนเดียว กะว่ามอมตัวเองช่วงหัวค่ำไปเต้นคนเดียว เดี๋ยวไปหาเพื่อนเอาข้างหน้า และผมก็ได้จองโรงแรมไว้หนึ่งคืนด้วย กะเที่ยวเสร็จแล้วก็นอนที่นั่นไปเลย ในคืนที่ผมกำลังขับรถไปงานคอนเสิร์ตหมอลำคนเดียว ไปแบบเปลี่ยวหัวใจ โดยใช้เส้นทางเส้นหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ และตั้งใจเอาไว้ว่าจะเที่ยวเล่นสนุกสนานอย่างเต็มที่ แต่ระหว่างที่ผมกำลังขับรถไปตามทาง โดยใช้แอป จี พี เอส แบบที่ใครๆก็ใช้กัน มันกลับแนะนำผมให้เลี้ยวตรงทางแยกข้างหน้า ซึ่งเป็นทางเล็กๆ และไม่มีป้ายชื่อถนนกำกับไว้ ผมชะลอรถ มองทางที่ทอดยาวตรงไป ไกลสุดลูกหูลูกตา ไฟถนนก็ไม่ค่อยมี และสองข้างทางก็มีแต่ไร่อ้อยและต้นไม้น้อยใหญ่ ตอนมืดค่ำแบบนี้ การขับรถบนทางที่ไม่คุ้น คงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความจริงผมรู้แหละว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน แต่ผมจะแค่ดูว่ามันมีทางลัดอีกไหมเผื่อจะถึงเร็วขึ้น ผมเองเคยได้ยินเรื่องที่คนขับไม่ชินทาง แล้วเชื่อ จี พี เอส มันก็พาหลงไปไหนต่อไหน บางครั้งก็ถึงกับพาตกสะพาน หรือตกแม่น้ำจนเสียชีวิตเลยก็มี แล้วผมยังควรจะเชื่อมันอีกหรือเปล่า ผมคิดอยู่หลายรอบ และจอดแช่อยู่ตรงนั้น เกือบจะขับไปตรงทางเดิมแล้ว แต่พอมองเปรียบเทียบทางลัดกับเส้นทางหลัก การไปเส้นรองนี้จะประหยัดเวลาไปได้มากกว่า อีกอย่าง ถ้าทางตันหรือไปต่อไม่ได้ มันจะแนะนำขึ้นมาทำไมแต่แรก พอตกลงกับตัวเองได้แล้ว ผมก็เลี้ยวไปตามทางทันที โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ผมทำลงไปนี้ กูคิดถูกหรือผิดวะเนี่ย ใจก็หวั่นๆ แต่ก็ลองไปดูเผื่อได้สำรวจเส้นทางใหม่ๆ เส้นทางนั้นขับไม่ยาก เป็นแค่ทางตรงยาวๆ โชคดีมีไฟถนนห่างกันเป็นระยะระยะ บางดวงก็ติด แต่บางดวงก็ไม่ติด ไม่มีรถคันอื่นสวนมาเลย ผมพลิกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู เมื่อเห็นว่าขับมาตั้งนานแล้ว ก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที ทางเลี้ยวสักทางก็ไม่มี เส้นทางนี้ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ เหมือนมันเป็นทางที่ยาวอย่างไม่มีจุดสิ้นสุด ทางตรงๆยาวๆแบบนี้ ถ้าใครขับรถออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ก็จะรู้ว่ามันจะทำให้ง่วงมากๆ สองข้างถนนที่มีต้นไม้เป็นปกติธรรมดา มันเริ่มเปลี่ยนไป เพราะทางลาดยางมันไม่มีแล้ว ตอนนี้กลายเป็นทางลูกรัง ผมหันหลังไปมองฝุ่นตลบอบอวนไปหมด จากทางลูกรังกลายเป็นพื้นดินธรรมดา มีหญ้ามีต้นไม้เล็กๆเต็มไปหมด และไม่เหลือร่องรอยของการเป็นถนนแล้ว แบบนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว แอปแผนที่เล่นกูแล้วไง เมื่อผมมองกระจกหลัง กำลังจะใส่เกียร์ถอยเพื่อกลับไปทางหลัก ผมกลับเห็นโกศเก็บกระดูกตั้งกระจายอยู่ข้างรถผม ผมเหงื่อแตกและตกใจมาก แสดงว่าจะมีวัดหรือบ้านคนแถวนี้ ผมกลับรถเสร็จและอยากขับออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ทางมันรกมาก ยิ่งขับไปไกลเท่าไหร่ โกศก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไม่มีบ้านหรือวัดเลย ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับว่ามันคืออะไร ผมค่อนข้างมั่นใจมากๆว่า มันคือป่าช้าแน่ๆ โกศเก็บกระดูกเก่าๆที่ตั้งอยู่ริมถนน สร้างความวังเวงน่ากลัวให้ถนนที่ดูเงียบเหงาอยู่แล้วในตอนแรก ให้เปี่ยวเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าหากไม่มีหมู่บ้านตรงนี้ ใครจะเอามาวางไว้ทำไม ผมเริ่มสวดมนต์ในใจแล้ว และขอหลวงพ่อที่ผมห้อยไว้หน้ารถว่า สาธุ ขอให้ลูกออกจากที่นี่อย่างปลอดภัยด้วยเถิด บางครั้งไฟหน้ารถก็ส่องไปโดนรูปของคนตายที่แปะเอาไว้ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เหมือนคนที่ตายไปแล้วกำลังจ้องมองผมไม่ละสายตา นี่ผมจะต้องขับไปตามทางนี้อีกนานเท่าไหร่ หน้าจอยังคงแสดงเส้นทางเดิมค้างเอาไว้ ผมคิดว่าไม่โทรศัพท์ผมก็ จี พี เอส นี่แหละ มันเสียไปแล้ว ผมตัดสินใจชะลอรถ เตรียมจะเลี้ยวกลับทางเดิม แต่พอหันมามองกระจกหลัง เส้นทางที่ผมขับผ่านมา มันก็ไม่ได้ดีกว่าที่รออยู่ข้างหน้านัก โกศพวกนั้นสะท้อนแสงไฟอยู่ในความมืด มองแล้วก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ ตอนนี้ผมหลงทางเรียบร้อยแล้ว ผมต้องทำใจกล้าขับต่อไปและเจอทางลูกรังอีกแล้ว น่าแปลกมากที่มันก็ยังไม่มีรถของใครสวนมาเลย ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่น ไม่มีแม้แต่หมาสักตัว ทุกอย่างเงียบจนผิดสังเกต ผมต้องเหลือบมองน้ำมันในถัง และหวังว่าจะไม่เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้น ในสถานการณ์ที่เปี่ยวขนาดนี้ จู่ๆไฟถนนก็สว่างขึ้นทีละดวง นับจากเสาไฟที่อยู่ใกล้ผมที่สุด เมื่อขับรถไปใกล้ๆไฟจะกระพริบสองสามครั้งแล้วสว่างขึ้น เผยให้เห็นโกศเก็บกระดูกที่ตั้งอยู่ริมทางสองฝั่ง เมื่อไฟติดอีก โกศก็ปรากฏขึ้นมาอีก ผมชักไม่อยากจะขับตรงไปแล้ว มันเหมือนกำลังขับเข้าไปในแดนคนตายซะมากกว่า ดวงไฟส่องให้เห็นโกศนับร้อยเรียงรายกันไปตามข้างทาง เลยออกไปน่าจะเป็นป่าช้าไม่ผิดแน่ ที่ดินตรงนี้น่าจะมีศพฝังเอาไว้ไม่ต่ำกว่าร้อย โอ้ย ทางก็มีตั้งเยอะแยะให้พาไป มันเสือกพามาป่าช้าซะอย่างนั้นไอ้เวรเอ้ย ผมกัดฟันขับผ่านป่าช้าแต่ยังไม่ทันได้ไปถึงไหน ก็สังเกตเห็นว่า อยู่ดีๆถนนทั้งเส้นก็เหมือนมีร่างคนออกมา ออกมาเดินเต็มถนนไปหมด ดูตอนแรกมันเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ตัวผอมมาก แขนยาวลากพื้นขาลีบเวลาเดินเหมือนคนไม่มีแรง ทุกคนเดินก้มหน้าก้มตา เดินแบบไม่มีจุดหมาย และเหมือนไม่รับรู้ว่ามีผมอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นผมมั่นใจว่าผมเจอผีหลอกเข้าแล้ว ด้วยความที่กลัวมากๆก็เลยปิดไฟหน้ารถซะเลยเพราะถ้าเราเปิดไฟไว้ก็น่าจะเป็นจุดสนใจ ผีอาจจะรู้ตัวว่าเราอยู่ตรงนี้และมาหลอกผมได้ แต่ผิดคาด พอผมปิดไฟปุ๊บ ทุกคนหันมาที่รถผม มันหมุนหัวมาทางผม ใบหน้านั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากปาก ทั้งคิ้วตาจมูกหายเกลี้ยง มีแค่ใบหน้าโล้นๆกับปากที่แสยะยิ้มแยงๆมือไม้ผมชาทำเอาผมเกือบขับรถต่อไปไม่ได้ แต่ถ้าหากไม่ขับ ผมก็อาจจะต้องจบชีวิตลงตรงนั้น ผมคิดอะไรไม่ออกนอกจากประคองสติเอาไว้ก่อนและเปิดไฟหน้ารถและเหยียบคันเร่งทันที สองข้างทางมีแต่ผีร่างกายซูบผอมเดินวนไปวนมา บางคนสูงเกือบสามเมตร บางคนก็สูงเลยยอดไม้ไปอีก พวกมันเริ่มส่งเสียงโหยหวน เป็นเสียงร้องแหบๆก่อนในตอนแรก ก่อนจะค่อยๆแหลมขึ้นเรื่อยๆปากของพวกมันอ้ากว้างตอนส่งเสียงร้องออกมา ผมกลัวจนแม้แต่ลิ้นยังชามือไม้สั่นไปหมด อยากจะเอามือมาอุดหูให้พ้นจากเสียงหลอนนี้แต่ก็ทำไม่ได้ สองมือต้องพยายามประคองพวงมาลัยรถเอาไว้ มีร่างหนึ่งเซมาจนชนกระจกฝั่งผู้โดยสารเสียงดังปั้ง ใบหน้าบี้แบนแนบกระจก หน้าตาบูดเบี้ยว ฟันเหลืองและยังสังเกตเห็นน้ำเหลืองบนกระจกผมด้วย ผมหักพวงมาลัยหนีและเผลอเหยียบคันเร่งจนรถพุ่งทะยานไปข้างหน้าเกือบจะตกลงข้างทาง ยังดีที่ว่ายังหักพวงมาลัยกลับมาได้ พอมองผ่านกระจกหลัง ผมก็เห็นว่ามันยังคงเดินตามรถผมมาอยู่ สองขายาวๆเดินด้วยความเร็วปกติ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันจะต้องมาตามผมทันแน่ๆ เวลานี้ จากที่ทุกคนเดินกันเอื่อยๆ มันเริ่มวิ่งกันแล้ว ผมจึงเหยียบคันเร่งเพื่อจะสลัดมันให้พ้น ด้วยความที่ทางไม่ใช่ลาดยาง ผมตกทั้งหลุมท้องรถกระแทกหิน ผมได้แต่คิดในใจว่า มึงอย่ามาพังตอนนี้นะเว้ย ถือว่าขอร้อง จี พี เอส ร้องเตือนให้ผมขับรถกลับทางเดิม โธ่ไอเวร กูเจอขนาดนี้ มึงยังจะให้กลับทางเดิมอีกเหรอไอชิบหาย แต่ถ้าผมยังกล้ากลับไป ผมคงจะบ้าไปแล้ว ขนาดไม่เห็นหน้ามัน แต่เสียงโหยหวนก็ยังตามมาหลอกหลอน ระหว่างที่ขับรถผมทั้งสวดมนต์ทั้งแผ่เมตตา ทั้งนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ ผมเปิดหน้าต่างรถแล้วก็ตะโกนออกไปว่า ปล่อยกูไปเถอะ แล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ ผมขับรถด้วยความเร็ว จนกระทั่งมาโผล่ที่ถนนใหญ่ ผมเจอทางลาดยางอีกครั้งหนึ่ง แสงไฟจากรถคันอื่นบนท้องถนน ทำให้ผมกลับมาหายใจได้ทั่วท้องเหมือนเคย ผมขับมาเจอบ้านคนที่เปิดไฟหน้าบ้านทิ้งไว้ ผมจอดรถนั่งทำใจและเช็ดน้ำตาอยู่พักหนึ่ง แล้วผมก็ขับรถกลับบ้านไปเลย หลังจากกลับมาถึงบ้านแล้ว ผมต้องสวดมนต์อยู่นานก่อนจะหลับลงได้ หลายวันต่อมา หลังจากที่ทำใจได้แล้ว ผมก็เล่าเรื่องนี้ให้น้องชายฟัง และอยากจะรู้ว่าในตอนกลางวัน ถนนเส้นนั้นมันเต็มไปด้วยบรรยากาศลี้ลับ และมีผีแบบที่ผมเจอหรือเปล่า ผมเลยอยากชวนน้องให้ไปด้วยกัน น้องชายผมอาสาขับรถให้ เราออกจากบ้านกันตอนใกล้เที่ยง แต่ต่อให้ขับไปไกลแค่ไหน จี พี เอส ก็ไม่แสดงเส้นทางที่เลือกมาให้ผม เหมือนวันที่เกิดเหตุสักที ผมต้องมองหาทางที่ตัวเองเลี้ยวเข้าไปด้วยตัวเอง แต่วนหากี่รอบกี่รอบก็ไม่เจอ ผมก็ตะเวนไปถามคนแถวนั้นว่า แถวๆนี้มีป่าช้าหรือเปล่า คนแถวนั้นก็บอกกันว่า ก็มีนะ อยู่ตรงวัดชื่อ วัด แต่พอไปถึงวัดและไปดูป่าช้า คือจะเรียกว่าป่าช้าเต็มปากก็ไม่ได้นะ มันก็แค่เป็นลานป่ามีโกศเก็บกระดูกอยู่แค่ไม่กี่โกศ ผมก็เลยจบการค้นหา ไม่อยากรู้อะไรต่อแล้ว พอรู้มากไปกว่านี้อาจจะน่ากลัวกว่าเดิมก็ได้ น้องชายผมก็บอกว่า หรือว่าดวงผมอาจจะซวยพอดี เลยไปอยู่ในมิติผีเข้า เขาอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในมิติในห้วงเวลาของเขา แล้วดวงของเรา มันก็พาเราเข้าไปตรงนั้นพอดี ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเข้า ระหว่างขับกลับบ้านผมก็คิดขึ้นว่าเพราะอะไรพอเป็นตอนกลางวัน เราถึงขับบนถนนเส้นนี้ไม่ได้ ทำไม จี พี เอส ไม่พาเราเลี้ยวผิดเหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่าถ้าผมมาคนเดียว ผมจะยังปล่อยให้ จี พี เอส นำทางอีกหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ และผมก็หลอนกับการขับรถกลางคืนไปสักพักเลย มีอีกอย่างที่ผมเสียดายมากๆก็คือ คืนนั้น อดดูหมอลำคณะโปรดของผมเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องอยากดูหมอลำ คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ และถ้าหากชอบเนื้อหาของช่องเรื่องเล่าก่อนเข้านอน ผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์หรือแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ